สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรพิเศษที่น่าสนใจนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับ ให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่นนะครับซึ่งเป็นการลดราคาส่งท้ายเดือน แล้วก็ลดให้เยอะด้วยนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro ทั้ง 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่ค่อนข้างน่าซื้อนะครับถ้าเทียบกับ 16 Pro Max แล้วก็ 16 Pro โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro จะคุ้มกับราคามากกว่าทางด้าน iPhone รุ่นใหม่นะครับซึ่งเมื่อเราเทียบกับราคาแล้วนะครับตอนนี้ต่างกันเกือบ 10,000 บาทนะครับสำหรับ 15 Pro Max แล้วก็ 16 Pro Max ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับงบของท่านนะครับว่ามีงบเท่าไหร่ ถ้าบางคนที่มีงบเยอะก็เลือกเป็น 16 Pro Max ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้างบไม่ถึงก็เลือก 15 Pro Max การใช้งานต่างๆก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้ผมสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นส่งท้ายเดือนมาให้ทั้งหมดเลยนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2024 แล้วนะครับแน่นอนว่า iPhone ทุกรุ่นจะมีการปรับลดราคาลงอีกในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับยังไงแล้วกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดถ้า iPhone ลดราคาพิเศษผมจะสรุปมาให้ได้ดูกันแบบนี้ก่อนใครอย่างแน่นอนนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday นะครับเป็นโปรส่งท้ายเดือนเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ 25 นะครับยาวไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนก็ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูราคาไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับว่าส่วนลดมีให้เยอะไหมถ้าเราชอบก็ค่อยทำการสั่งซื้อสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านนี้นะครับจากราคาปกติ 48,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 39,999 บาท ราคานี้จะมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยนะครับ เป็นคูปองส่วนลดของ Payday นะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ คูปองอยู่ที่ด้านล่าง ถ้าเราใช้คูปอง ถ้าเราเก็บคูปองได้ส่วนลดเยอะ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับ อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 37,000 ถึง 38,000 เท่านั้น ลองกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดกันก่อนนะครับ วิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการผ่อนชำระ การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าเราจะโอนผ่านทางธนาคารทำได้ทั้งหมดนะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน เลือกสี เลือกความจุนะครับ สะดวกจ่ายแบบไหนก็เลือกได้เลย สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 39,900 บาท ใช้คูปอง Payday ลดเพิ่มได้อีกด้วยนะครับ กดเข้าไปดูคูปองได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ความจุมีเฉพาะ 256 กิกะไบต์แล้วก็1เทราไบต์เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 15 Pro นะครับ ร้านที่มีราคาถูกที่สุดที่ผมเลือกมาให้ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio สำหรับ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple Pro Payday ก็ลดราคาหรือว่าแจกคูปองเพิ่มให้เช่นเดียวกัน จากราคาปกติ 42,900 ลดราคาเหลือ 38,540 บาทนะครับ มีให้เลือกครบทุกสี ความจุมี 4 ความจุนะครับ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro เป็นการลดราคาส่งท้ายเดือน หรือว่า Pro Payday ของทาง Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป เราจะไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 15 Pro Max ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาเริ่มต้นที่ 39,900 สำหรับรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์ถ้าเป็นรุ่น1เทราไบต์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 57,900 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับสำหรับสีมี 3 สีขาดเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 สำหรับ iPhone 15 Pro Max นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 40,500 บาทนะครับแต่ว่าพิเศษมีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้นะครับมีทั้งโค้ดลด 200 บาท ลด 300 บาท ลด 500 บาท แล้วก็ลดเพิ่มสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นรีบกดเข้าไปที่ลิงก์คูปองส่วนลดมีไม่เยอะนะครับต้องรีบเข้าไปเก็บเพื่อที่เราจะนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ลดสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,000 กับ 82 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีนะครับในส่วนของสีมี 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีปิดท้ายกันที่รุ่นสุดท้ายสำหรับ iPhone 15 Pro นะครับขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 36,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro เครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับจากทางด้านแอป Shopee ชอบรุ่นไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูคูปองกันก่อนถ้าเรามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับมาดูโปรส่งท้ายเดือนกันว่าลดราคาน่าสนใจไหมเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านค่าย AIS กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 26,700 สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 25,700 วิธีการสั่งซื้อเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับเขาส่ง iPhone ให้เราถึงบ้าน หรือว่าจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา iPhone 15 Pro มีให้เลือก 3 สีนะครับความจุก็มี 3 ความจุส่วน iPhone 15 Pro Max จาก AIS เหมือนกันซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 32,200 สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 31,200 ถ้าเรามี AIS Point ก็ลดราคาเพิ่มได้เช่นเดียวกันเราสามารถไปสอบถามรายละเอียดสำหรับส่วนลดก่อนซื้อได้นะครับที่ศูนย์ AIS แต่ว่าถ้าอยากจะสั่งซื้อก็สั่งออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะไปดูกันต่อสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย True d t a c นะครับเริ่มกันที่ iPhone 15 Pro กันก่อนซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 27,700 นะครับมีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 128 GB สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 นะครับเฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้นโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคามาดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 27,700 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 28,700 โปร 1199 ราคา 30,500 ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 30,050 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 30,900 โปร 699 ราคา 32,300 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 30,050 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 29,050 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 29,900 โปร 699 ราคา 31,300 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 32,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 35,900 ส่วน iPhone 15 Pro Max นะครับจากค่าย True d t a c เหมือนกัน ซื้อได้ที่ราคา 35,200 มีให้เลือกครบทุกสีนะครับสำหรับความจุ 256 GB สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 เช่นเดียวกัน ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับมาเริ่มต้นกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 35,200 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 36,300 โปร 1199 ราคา 36,800 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 36,800 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,926 บาท โปร 899 ราคา 37,300 โปร 699 ราคา 38,400 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 36,800 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 35,800 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 36,300 โปร 699 ราคา 37,400 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 36,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 39,900 นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop หรือว่า dtac Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro เป็นโปรลดราคาส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับชอบแบบไหนก็สั่งซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ